ตัวนี้ครับที่เอาไปให้คุณยายแก้ไอ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการ 108,009 สมุนไพรไทย โดย ลุงหนวดสรรพยานะครับวันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะครับ แต่ฝนยังไม่มีทีท่าว่าจะตกนะครับแค่ครึ้มๆเฉยๆนะครับ วันนี้มี ได้เข้ามาในป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มาตามดู สมุนไพร ที่มีในป่า บ้านเรานี่แหละครับสมุนไพรชนิดต่างๆซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายนะครับมีเยอะแยะมากมาย ในบรรดา สมุนไพรก็จะ นำเสนอไปทีละ ชนิดทีละตัวทีละอย่างนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพบกับ สมุนไพรที่มีชื่อเพราะนะครับชื่อเพราะมาก ก็จะให้ดูใบก่อนนะครับเผื่อใครจะเห็นแล้วก็จะร้องอ๋อก็ได้นะครับอาจจะรู้จักแล้วก็มีหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับ วันนี้เราจะให้ดูนี่ครับคือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ สมุนไพรตัวนี้นะครับให้ดูไปที่ นี่คือกลุ่มเถา ของสมุนไพรชนิดนี้ครับเป็นไม้เถานะครับ ชื่อเพราะมากชื่อ พระขรรค์ชัยศรีนะครับ จะให้ดูใบก่อนนะครับของพระขรรค์ชัยศรีมี ลักษณะใบนะครับ ใบ เป็นใบประกอบนะครับเป็นใบประกอบแบบขนนกนะครับ เรียง เป็นเรียงตรงข้ามนะครับเป็นลักษณะของการเรียงตรงข้ามอย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับจะชัดนะครับ ให้ดูจะชัดว่าเรียงตรงข้ามยังไงนี่นะครับ เป็นใบเรียงตรงข้ามนะครับ ใบเป็นวงรีนะครับใบเรียวเป็นวงรีนะครับแล้วก็จะมีเส้นใบที่ชัดเจนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ชัดเจนกว่านะครับ สังเกตดูลายใบดีๆนะครับ ลายใบนะ คือพืชตัวนี้เนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายกันนะครับ ก็คือแต่จะแตกต่างกันที่เถาแค่นั้นเองก็คือ อีกชนิดหนึ่งเนี่ยจะมีลักษณะที่เถาเป็นเถากลมๆแต่นี้เป็นเถาเหลี่ยมนะครับดูครับเป็นเถาเหลี่ยม ดูชัดนะครับเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับ เถามีลักษณะเป็นเถาเหลี่ยมอยู่นะครับตัวนี้เรียกว่าพระขรรค์ชัยศรีนะครับ ถ้าเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ ชื่อว่านะครับ Myxopyrum นะครับ Myxopyrum smilacifolium นะครับ อยู่ในวง Oleaceae นะครับชื่ออันนี้เป็นชื่อวงของเขานะครับ พระขรรค์ชัยศรีเนี่ย เป็นพืชที่ เป็นสมุนไพรที่ ใช้ในการรักษาพวกไข้ตัวร้อนต่างๆนะครับรวมไปถึงอาการ มึนชาตามเท้าตามแขนตามขานะครับ พระขรรค์ชัยศรีเนี่ยจะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับที่ ภาษายาโดยทั่วไปเขาจะเรียกกันก็คือเรียกว่าหนาวเดือนห้านะครับหนาวเดือนห้า พระขรรค์ชัยศรีเนี่ย เป็นสมุนไพรที่มีความอันตรายนะครับสำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้นี่พยายามใช้อย่างระมัดระวังก็คือต้องทำความเข้าใจกับสมุนไพรชนิดนี้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู เถา ของเขานะครับที่ขึ้นอยู่กับโคนไม้เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะอธิบาย ต่อไปนะครับอธิบายการใช้หรืออันตรายของเขาด้วยนะครับ นี่ก็คือลักษณะเถาขนาดใหญ่นะครับที่เป็นเถาใหญ่เขาคือเถานี้นะครับ นี่นะครับไล่กันไปเนี่ยนะครับอันนี้คือเถาของพระขรรค์ชัยศรี หรือ หนาวเดือนห้านั่นเองนะครับ พระขรรค์ชัยศรีเนี่ยเถาเวลาเขาใช้เนี่ยนะครับจะใช้ไม่เยอะนะครับใช้ไม่เยอะ ก็คือ ในกรณีของคนที่ ร่างกายไม่ค่อยมีกำลังนะครับถ้าใช้บำรุงกำลังเนี่ยนะครับใช้เถานะครับใช้เถา ใช้เถา1ส่วนนะ น้ำ3ส่วนนะครับแล้วก็เคี่ยวให้เหลือ1ส่วนเคี่ยวน้ำให้เหลือ1ส่วนแล้วก็ เอาน้ำที่ได้1ส่วนนี่นะครับไปเจือจางกับน้ำผึ้งอีกทีหนึ่งก็คือ น้ำยา1ส่วนแล้วก็น้ำผึ้งอีก3ส่วนนะครับ เหตุที่ต้องเจือจางเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใช้แบบเข้มข้นได้เพราะว่ามันจะทำให้ ฟังชื่อนะครับก็คือชื่อเขาคือหนาวเดือนห้า เพราะฉะนั้น สมุนไพรที่ทำให้คนหนาวในเดือนห้าได้เนี่ยก็แสดงว่า มันมีฤทธิ์ที่แรงมากเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เราต้องระมัดระวังนะครับ เมื่อเราไปผสมกับน้ำผึ้ง3ส่วนแล้วนี่เวลากินเนี่ยเขาให้กินแค่1ช้อนโต๊ะนะครับ ครั้งเดียวใน1วันนะครับ แล้วก็ไม่ควรกินต่อเนื่องด้วยนะครับอาจจะเว้นไปสัก 3-4 วันหรือสัปดาห์หนึ่งแล้วก็กินอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะครับไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีกำลังนะครับ ร่างกายอ่อนเบี้ยเพลียแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ใช้สูตรนี้ไปใช้นะครับ หนาวเดือนห้าหรือว่าพระขรรค์ชัยศรีเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่ไม่ใช่หมอสมุนไพรจริงก็ไม่ควรใช้นะครับไม่แนะนำ ต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญพอสมควรโดยเฉพาะในเวลาที่ต้องแก้ไขเวลาที่ยามัน ฤทธิ์ยามันเกินกำลังของร่างกายที่จะรับได้เนี่ย หมอยาเขาจะมีตัวยาที่ใช้แก้ไขได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราไม่ใช่หมอยาสมุนไพรเราก็ไม่ควรใช้เองนะครับเราไม่ควรใช้เอง ในระบบนิเวศของพระขรรค์ชัยศรีหรือว่า หนาวเดือน5เนี่ยนะครับให้ดูใบพังๆก่อนแล้วก็จะอธิบายไปด้วยนะครับ ใน ระบบนิเวศเขาเนี่ยจะเป็นป่าผสมผลัดใบ ป่าเบญจพรรณหรือป่าผสมผลัดใบนะครับเขาชอบอยู่ใกล้ๆห้วยครับตรงนี้เป็นลำห้วยเล็กๆนะครับเป็นลำธารเล็กๆที่อยู่บนเขาตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับถ้าฝนตกก็จะมีน้ำถ้าฝนไม่ตกก็ไม่มีน้ำแต่ว่าจะมีความชื้นพอสมควรนะครับมีความชื้นโดยเฉพาะในหน้าแล้งแถวนี้ก็จะชื้นพอสมควร หรือ ก็จะอยู่ในป่าดิบแล้งนะครับป่าดิบแล้งดิบเขาเป็นรอยต่อระหว่างป่าเบญจพรรณกับป่าดิบนะครับ เขาจะชอบอยู่ในบริเวณอย่างนี้นะครับ การขยายพันธุ์นะครับการขยายพันธุ์ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการปักชำนะครับการปักชำแล้วก็ใช้เมล็ดนะครับ การปักชำเนี่ยก็จะ ใช้ยอดนะครับใช้ยอดเราจะไม่ใช้เถาแก่นะครับ ก็คือ หนึ่งเถาเนี่ยเราเนี่ยครับประมาณนี้ครับสีประมาณนี้นะครับสีเถานะครับแล้วก็ถ้าเราไปชำนะครับเราก็ตัด ใต้ตาอย่างเงี้ยนะครับตัดใต้ตาอย่างเงี้ยตรงนี้จะอยู่ใต้ตาเขานะครับอยู่ใต้ตาเนี่ยครับ ตัดใต้ตานะครับใต้ตรงนี้นะครับ ตัดลงไปนะครับแล้วก็เอาสัก2ข้อนะครับแล้วก็ไปชำนะครับ ชำโดยหงายตาขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะมีตาอยู่ หรือไม่ก็ใช้เมล็ดนะครับหน้านี้เขาไม่มีเมล็ดเมล็ดเขาจะออกประมาณนู่นแหละครับเดือนตุลา พฤศจิกายนนั่นนะครับเราก็จะเห็นเมล็ดที่เป็นเมล็ดแล้วก็จะสุกประมาณเดือนมกราแล้วก็สามารถเก็บเมล็ดไปเพาะได้นะครับ นะครับนี่คือพระขรรค์ชัยศรีนะครับ ก็ให้ดูชัดๆนะครับให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับก่อนที่เราจะจากลากันนะครับ ก็ขอบคุณ พี่น้องนะครับ แฟนคลับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ชมรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ